สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่อง Mukda channel นะคะ มุกดาดูดวงไพ่ยิปซี การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก อาจจะตรงทั้งหมดก็ได้ อาจจะตรงเป็นบางส่วนก็ได้นะคะ ใจเย็นๆ หัวข้อวันนี้ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราเร็วๆนี้ เรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับเราเร็วๆนี้ขอให้เป็นเรื่องดีเนาะ หลายท่านหลายคนโทรมาจองคิวดูดวงก็โอนแล้วโซสลิปเลยนะคะ ถ้าจองแล้วยังไม่โอนนี่อยากจะผ่านเลยเด้อ โอเคค่ะ ยายขออนุญาตเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อนนะคะ The Star คนธาตุน้ำ โอ้ The Tower ธาตุไฟใจร้อนนะช่วงนี้ The Wheel of Fortune กำลังมีเรื่องดีๆเข้ามาทั้งด้านดีและไม่ดีเข้ามาพร้อมกันเลย แล้วก็ Temperance ชีวิตเรามีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงจะได้เจออะไรที่มันดีๆจะเปลี่ยนแปลงจากอีกเรื่องหนึ่งไปสู่เรื่องหนึ่งแบบกระทันหันก็เป็นไปได้ ยายขออนุญาตแยกไพ่เป็นสองกองเพื่อง่ายต่อการทำนายนะคะ อ่ะมาตั้งจิตอธิษฐานกัน ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขออนุญาตเลือกด้านขวากันแล้วกันเนาะ เรื่องดีๆหรือสิ่งดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราเร็วๆนี้นะคะ ใจเย็นๆ ราชินีถือเหรียญ หลายคนหลายท่านคิดเรื่องเงินเงินทองทองอยากได้เงินอยากได้ทอง อยากได้ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ย เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนมั่นใจ เป็นคนแบบไม่ค่อยเหลาะแหละนะ ตัวคุณนะ คนที่เข้ามาดู โอ้ยสะท้อนแสงเนาะ เอ้า ไม่เป็นไรเนาะ ช่วงนี้หลายคนอยู่ในอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งห้าเหรียญ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ค่อยมีเงิน หยิบยืมใครไม่ค่อยได้ หรือมีเงินมีทองมีคนหยิบยืมไปจะเอาคืนยากนะคะ สถานการณ์ของคุณตอนนี้เรื่องเงินสำคัญมากนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องอะไรเร็วๆนี้ <coughs> อืม เก้าถ้วย หลายท่านหลายคนอาจจะ อืม อยู่คนเดียวก็ได้ แต่เรื่องเงินสำคัญความรัก นำมาที่สองก็แล้วกันอยู่ในช่วงนี้อาการนี้นะคะอยู่ในช่วงการเหนื่อยๆเซ็งๆบางท่านบางคนอยู่ในช่วงอาการหนักนะ <coughs> หนักหลายเรื่องหลายอย่างในชีวิต ทำไมมันลุมเล้าเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องเงินทองเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาประเดประดาเข้ามาหมดเลยช่วงนี้ <coughs> นะคะ ใจเย็นๆเพราะว่าไพ่เปิดออกมาดีอยู่นะคะ สิบดาบสิบเหรียญแบกภาระหนักนะหลายคนต้องรับผิดชอบโน่นนี่นั่นเยอะเหลือเกิน มีแต่ภาระไม่รู้เรื่องอะไรต่ออะไรอืม อยู่ในช่วงที่กำลังเบื่อกำลังเซ็ง เอาใจเย็นๆเดี๋ยวจะดีขึ้นในช่วงปลายปีเนาะเนี่ยสิบถ้วย ภาระต่างๆที่แบกหนักความรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวเหมือนอยู่คนเดียวไม่มีคนช่วย นะคะใจเย็นๆอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นคนมีเงินมีทองเราจะเป็นคนมั่งคั่งอยู่เด้อนี่ <coughs> The Temperance ใครที่ต้องการมีบุตรมีแนวโน้มว่าจะมีข่าวดีเด้อใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ของยายถ้าท่านอยากมีบุตรมีแนวโน้มว่าท่านจะมีข่าวดีเข้ามานะคะสิ่งที่ท่านต้องการกำลังเดินทางมา ไม่ว่าจะเป็นด้านความรักหรือใครสักคนหนึ่งที่เราพูดคุยอยู่ด้วยอัศวินถือถ้วยมันสะท้อนแสงตรงนั้นต้องขออภัยเด้อ <coughs> Chariot ใครที่คบอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศต่างภาษา หรือใครที่อยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศต่างภาษามีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ เกณฑ์การเดินทางที่คุณรอคอยมีโอกาสได้เดินทางนะคะ Chariot คู่มากับ The Death นะคะปัญหาต่างๆที่เราพบเราเจอไม่ว่าจะอาการหนักอาการเหนื่อยอาการท้อแท้อะไรต่ออะไรมาเต็มเพียบเนี่ย มันจะหมดไปมันจะสิ้นไปแล้วนะคะ ปัญหาต่างๆที่พบที่เจอมันเหนื่อยมันท้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องการงานโน่นนี่นั่น มันเข้ามาแบบเต็มๆเลยนะคะ จากนี้ไปมันจะเริ่มหมดไปนะคะ อัศวินราชาถ้วยอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือก็ได้อาจจะได้พบเจอคนที่ดีก็ได้อาจจะได้เจอนายจ้างที่ดี หรือว่าคนอุปถัมภ์ก็ได้ ใครที่คบอยู่กับต่างชาติต่างภาษามีโอกาสได้พบได้เจอกันใครที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสได้ไปนะคะหรือเวิร์นขึ้นมาเนาะ เด็กถือเหรียญนะคะ <coughs> ใครที่รอคอยอะไรสักอย่างข่าวอะไรสักอย่างจะมีข่าวเข้ามานะคะถ้าอยากได้เงินการงานการเงินเริ่มขยับขยายเริ่ม ขยับขึ้นนะคะสิ่งที่เรารอคอยบางครั้งบางทีเราต้องไขว่คว้าหานะคะบางครั้งบางทีอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆอยู่กับที่มันไม่วิ่งหา เราต้องไขว่คว้าหานะบางคนอาจจะเป็นคนอีโก้อาจจะเป็นคนแบบไม่ง้อใครไม่อือไม่ฮือบางครั้งมันจำเป็นต้องใช้วิชามาหลายเรื่องหลายอย่างให้เข้ามาในชีวิตนะคะ หัวข้อวันนี้ เรื่องดีๆที่จะเข้ามาในเร็ววันนี้มีเรื่องอะไรอันดับแรกเรื่องการเงินกับการงานหรือว่าการรอคอยถ้าใครอยาก จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศเมื่อไหร่จะได้ไปมีแนวโน้มจะได้ไปนะคะ The Fool คู่กับ The Death ปัญหาต่างๆในชีวิตเรา มันจบแล้วนะคะจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะเป็น แบบลักษณะ ที่หนักที่เจอใน มันหนักจริงๆมันหายไปแล้วมันหมดนะคะ ปีใหม่ก็เริ่มต้นใหม่เนาะ คิงถือดาบนะคะ ด้วยความที่เราเป็นคนแบบไม่ง้อใครเป็นคนอีโก้ทำให้เราเสีย โอกาสในบางเรื่องบางอย่างบางจังหวะ <coughs> นะคะใจเย็นๆ อัศวินถือดาบช่วงนี้ใจร้อนทำอะไรไม่เป็นอย่างที่คิดอย่างที่หวังเหนื่อยใครเข้ามาพูดมาคุยด้วยมักจะทะเลาะเขาไปหมดนะคะหงุดหงิด บางครั้งเหมือนอยากอยู่คนเดียวแต่ก็อยู่คนเดียวไม่ได้ ชีวิตเหมือนจะดีมันก็ไม่ดีสักทีเดียวเหมือนจะแย่มันก็ไม่ใช่นะคะเอาใจเย็นๆอ่า The Sun นะไพ่ The Sun คู่มากับหนึ่งเหรียญเลยนะคะปัญหาต่างๆที่มีการทะเลาะมีปัญหาอะไรที่มันหนักมันเหนื่อยต่างๆนี้มีโอกาสมากที่มันจะจบสิ้นไปชีวิตเราจะได้เริ่มต้นใหม่นะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้ใจเย็นๆนะคะบางครั้งบางทีอาจจะแย้งว่ามันเหนื่อยขนาดนี้หนักขนาดนี้มันจะมีทางออกไหม มันก็ไม่แน่นะคะชีวิตคนเรามันขึ้นขึ้นลงลงไปตามกาลเวลาเนาะ ชีวิตของคุณจะได้เจอแต่สิ่งดีๆจากนี้ไป หลายเรื่องหลายอย่างอะไรที่มันหนักๆมันจะเริ่มผ่อนคลายและบางคนอาจจะเจอรักสามเศร้าเราสามคนรอคอยเขาเมื่อไหร่เขาจะกลับมา เมื่อไหร่เขาจะเคลียร์ตัวเองนะคะ ชีวิตหลายเรื่องหลายอย่างนับตั้งแต่ดู คลิปนี้ไปภายในสามเดือนนี้มันจะดีขึ้นนะคะ สิ่งที่เรารอคอยกำลังจะมานะคะถ้ามาแล้วเร็วไหมบางคนอาจจะมาเร็วบางคนอาจจะมาช้าแต่มันก็ไม่เกินสามเดือนนี้นะคะ The Magician อะไรก็เกิดขึ้นได้สิ่งที่คุณอาจจะแย้งกับหมอดูว่าอาจจะแย้งกับยายว่า มันเป็นไปไม่ได้ยายมันไม่ใช่มันไม่มีโอกาสมันไม่มีจังหวะมันเหนื่อยมันหนักมันก็ไม่แน่นะคะ <coughs> ไพ่ปาฏิหาริย์ The Magician คู่มากับ สาม อ่าไม้เท้าสิ่งที่เรารอคอย จะสำเร็จผลบวกลบคูณหารไม่เกินภายในสามเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตเรา โดยเฉพาะเรื่องเงินนะ หลายท่านหลายคน รอคอยเรื่องเงิน รอคอยเรื่องความรักเรื่องงานเนี่ย การเงินการงานความรักมันจะเริ่ม เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องไขว่คว้า แต่เราก็ต้องใจเย็นๆบางครั้งบางที ด้วยทิฐิและอีโก้ของเราทำให้เราสูญเสียโอกาสหลายเรื่องหลายอย่างได้นะคะ ต้องใจเย็นๆ อย่าใช้อารมณ์นำ อย่าใช้เหตุผลนำดีจะดีกว่าเด้อ ด้วยตัวตนของคุณที่เปิดมา <coughs> บางคนมักใช้อารมณ์นะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราณเวลานี้เหมือนจะได้แต่ไม่ได้ เหมือนจะดีก็ไม่แย่ นะ มันอยู่กลางๆเป็นกึกกักกักอยู่ บางคนมันท้อเหนื่อย ก้าวดาบคิดเยอะคิดมากนอนไม่ค่อยหลับนอนก็ฝันร้ายโน่นนี่นั่นเอออย่าไปคิดมากนะคะ อยากจะนั่งเหงาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่อยากจะทำอะไรเนี่ย รอคอยแต่วาสนาไม่ได้นะคะ สิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตเรามีโอกาสเข้ามานะคะ มีโอกาสเข้ามาบางคนอาจจะลุ่มหลงติดสิ่งเสพติดสิ่งโมเมาอะไรสักอย่างผิดศีลห้าไม่ให้ถอยออกมาเด้อนี่ กลัวว่าจะโดนหลอกโดนลวงหรือว่ากลัวว่าจะทำถลำลึกนะคะ อ่าเดวิลมานะคะ บางครั้งบางที เราคิดแต่ว่าตัวตนเราทำสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นดีใครเตือนอะไรเราจะไม่ค่อยฟังกันนะคะใจเย็นๆบางที สิ่งที่เราทำมันแย่ แต่เราก็ไม่รับอะไรประมาณนี้นะใจเย็นๆความรักของเราบางครั้งบางทีมันยังไม่ใช่จังหวะก็ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนนะคะใครที่ติดสิ่งเสพติดโมเมาอยู่ให้ถอยออกมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไปขอไว้บางคนอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าท่านจะให้ ในสิ่งที่อยากได้ขอให้ใจเย็นๆอันดับแรกเอาเงินมาก่อน เรื่องการงานการเงินที่เราขอรอที่เราขอที่เรารอคอยมีโอกาสจะได้มีโอกาสจะเป็นจริงนะคะก้าวไม้เท้าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต ให้วางบ้างอย่าถือ บางคนเรื่องความเก่าความหลังนี้เรื่องอะไรที่ผ่านมาในชีวิต จะ ถืออยู่อย่างนั้นแล้วโอกาสที่จะมีความสุขมันก็ยากเนาะปล่อยวางบ้างนะคะ หกดาบไพ่แห่งกาลเวลานะคะวันเวลามาถึงแล้วชีวิตเป็นของเราช่วงนี้จังหวะและหลายเรื่องหลายอย่างที่เราทำมีโอกาสจะดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการเดินทาง การเดินทางการงานมีโอกาสมากที่จะเป็นของเรา ใครอยากเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนตำแหน่ง ใครอยากย้ายงานได้ย้ายงาน ใครที่อยากเดินทางไปต่างประเทศ มีโอกาสจะสำเร็จผลนะคะ ขอให้ใจเย็นๆ เป็นไปได้นะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราเร็วๆนี้จะเด่นเรื่องการเดินทางการเงินนะคะ การงานสิ่งที่เรารอคอยนะคะ หลายเรื่องหลายอย่าง ความรักมีโอกาสได้ปรับได้คุยกัน ความรักคนรักที่เรารอคอย มีโอกาส ได้กลับมาพูดมาคุยกันอยู่ที่เราจะตัดสินใจจะเอายังไงจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะคะ นะคะ เรื่องดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเร็วๆนี้นะคะ สิ่งที่เรารอคอย ถ้าใครรอคอยการเดินทาง มีแนวโน้มจะได้เดินทาง ถ้าใครพูดคุยอยู่กับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนว่าเขาจะมาพบมาเจอมีโอกาสว่าจะได้เจอกันนะคะ ภายในสามเดือนนี้ชีวิตของเราจะเริ่มดีขึ้นขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนจ้า